เมามอย ซอยเก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ส่งกำลังใจรัวๆให้ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่แหวนฐิติมาที่อาการทรุดจากโรคมะเร็งกระดูกจนซูบผอมผิดสังเกต ล่าสุดน้องปันปันเต็มฟ้า ลูกสาวก็บินกลับจากสหรัฐอเมริกา มาให้กำลังใจคุณแม่ถึงข้างเตียงโรงพยาบาลแล้ว ชาวซอยเก้าก็ขอเป็นกำลังใจให้หายป่วยเร็วๆนะคะ
เป็นกำลังใจนะ
แค่ชุดเดินเล่นและลีลาท่าโพสเบาๆของขุ่นแม่อั้มพัชราภาขณะไปช็อปปิ้งชิลๆกับแก๊งเพื่อนซี้ที่ฮ่องกง บอกเลยแซ่บซี้ดและปังเวอร์ ไม่แพ้โพสท่าขึ้นปกแมกกาซีนเลย ไม่รู้หนุ่มๆแถวโน้นเหลียวหลังมองกันกี่ตลบละ แต่เอ๊ะงานนี้ส่องยังไงยังไงก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของหนุ่มฟลุ๊ควรวุฒิติดสอยห้อยตามไปช่วยถือของด้วยเลยอะ
ไฮไฮคุณแม่
ส่วนม่ายสาวเสน่ห์แรงวุ้นเส้นวิริฒิพาก็ทำเอาเหล่าแมงเม้าเงิบไปตามๆกัน เพราะข่าวลือล่าสุดว่ามาว่าหนุ่มพกพรประภาที่เคยมีข่าวกิ๊กกิ๊กกักกักกันน่ะ แค่สับขาหลอกนะจ๊ะ เพราะตัวจริงของนางคือหนุ่มประไนยน้องชายของหนุ่มพก ที่วงในกระซิบว่าเคยควงกันไปลั้ลลาประเทศฝรั่งเศสมาแล้วด้วยล่ะ ระหว่างที่เจ้าตัวยังไม่ออกมาเปิดใจก็เอาเป็นว่าดูภาพแล้วมโนกันไปก่อนกันแล้วกันเนาะ
ช่วยถังกระมังหม้อ